ทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่เกม Dragon City นะซึ่งวันนี้เนี่ยมาอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ผ่านกิจกรรมของวนแลบไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มังกรเฮดนะครับหรือว่าได้ที่1แล้วก็เกิน5รอบไปเนี่ย ก็คือจะได้มังกรเฮดใช่ไหมครับก็น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่ามังกรเฮดเนี่ยไปอยู่ไหนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมังกรเนี่ยมันไปอยู่ใน store ของเรานะครับให้เราเนี่ยเข้าไปที่ store ครับแล้วมันก็จะมีไข่ของมังกรเฮดอยู่นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไข่มันเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองพิมพ์ชื่อของไข่แต่ละใบเนี่ยดูแล้วกันนะครับว่ามังกรเฮดเนี่ยมันคือใบไหนนี่ครับ แล้วก็ฟักได้เลยนะ โอเควันนี้เนี่ยมาพูดถึงกิจกรรมใหม่กันบ้างครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันอัปเดตกิจกรรมใหม่มากิจกรรมเดียวนะ ก็เป็นกิจกรรมของ มังกรเสรีภาพครับ ลองเข้าไปดูแล้วกัน ซึ่งมังกรในกิจกรรมเนี่ย รู้สึกว่า ธาตุมันโอเคอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับเก่งมากนะครับแต่ว่าธาตุมันก็โอเคอยู่ ซึ่งรู้สึกเหมือนว่ามันจะสามารถอัพเป็น3ดาวได้นะครับ แล้วทุกทีนะครับกิจกรรมที่มันมาอย่างนี้เนี่ยปกตินะครับในกล่องมันเนี่ยต้องเป็น มีโอกาสได้250เพชรหรือไม่ก็ผลไม้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่เห็นมันเขียนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้ไหมนะครับ ไม่รู้มันจะมีรางวัลใหญ่อยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเอาให้ชัวร์ๆเนี่ยผมแน่ใจว่าน่าจะ ไม่น่าจะมีนะครับคือมันไม่ได้เขียนไว้นะทุกทีมันเขียนไว้นะครับ ส่วนวิธีการหาโทเค็นนะครับก็หาจากการเก็บผลไม้ เก็บทองให้อาหารมังกร ต่อสู้ในลีกครับแล้วก็ผสมมังกร แล้วก็ฟักไข่มังกร2ธาตุฟักไข่มังกร3ธาตุแล้วก็ฟักไข่มังกร infinity ครับ ก็เดินให้เก็บเศษมังกรปกติครับ ก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะมีมังกรตัวเดียว ผมไม่แน่ใจนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมังกรเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีมังกรมาตัวเดียวนะครับซึ่งต้องเก็บถึง15เศษนะไม่รู้ว่า จะถึงหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีตารางมานะครับคือยังไม่มีคนเดินได้ถึงนะผมก็ลองไปหาของต่างประเทศดูนะครับก็ยังไม่มี แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมครับไอ้โบนี้เนี่ยมันสามารถอัพมังกรเป็น3ดาวได้นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว แป๊บนึงนะครับ ไหนนะ นี่นะครับอันนี้เนี่ยมันคือสามารถแลกมังกร ไม่ใช่ สามารถอัพมังกรให้เป็น3ดาวได้นี่ครับ ก็เพื่อนๆก็เก็บตามเนี้ยไปนะครับก็คือถ้าใครเนี่ยมีโทเค็นเยอะๆเนี่ยก็สามารถอัพมังกรตัวเนี้ยเป็น3ดาวได้ซึ่งแน่นอนครับมังกรเกรด L แล้วก็เป็นธาตุเพียวนำหน้าเนี่ยถ้าเป็น3แล้วก็เป็น4ธาตุด้วยนะแล้วก็ถ้านับ3ดาวได้เนี่ยก็คือว่าเป็นมังกรที่เก่งอีกตัวหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาเศษมันดูแล้วกันซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าของคนอื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนของผมหรือเปล่า อันนี้ได้มาอันเดียวนะครับ โอเคเก็บมา รู้สึกว่ากล่องเริ่มแพงขึ้นเลยครับเป็น75ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจไงว่ามันมีเพชรหรือเปล่านะครับลองเปิดไปเผื่อจะเจอเพชรนะครับ ไม่น่าจะมีแล้วแหละนะครับ โอ้โหฝั่งนี้100เลยเหรอ ไปเลนอื่นดีกว่าครับ มันแพงเกิน เปิดอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับโอ้ได้10เลยนะ เจอนี่เศษหนึ่งแล้วครับ ชิป โอเคก็ประมาณนี้เนาะมาดูวิธีการรับโทเค็นแล้วกันก็คือการอัพมังกรปกตินะครับ ลองมาอัพดูนะครับมันจะได้ไงก็นี่ครับมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งมันตันนะครับไม่ใช่ว่าเราอัพเท่าไหร่แล้วมันก็จะได้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองอัพไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ ไม่น่าจะเกินเลเวล10นะครับมันน่าจะไม่ได้แล้ว ซึ่งมันมีเวลา cooldown โอเคแค่เวล8ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีเวลา cooldown ของตัวมันเองนะ แล้วก็การเก็บทองนะครับเก็บทองเนี่ยผมเก็บไปแล้วนะครับมันเลย cooldown อยู่นั่นเอง แล้วก็ แล้วก็ปลูกผลไม้ครับซึ่งผมไม่แน่ใจตรงที่ว่าปลูกผลไม้50 บาทเนี่ยมันจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาผสมดูนะครับเผื่อว่ามันจะได้เราจะได้กดแบบ ไม่ต้องรอเวลานานนะครับ เก็บไปก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมังกรผมเนี่ยมันรกมากๆนะครับแล้วก็เกาะเนี่ยก็ยังขยายไม่ได้นะก็ต้องรอเพชรไปก่อนนะครับ รอไปก่อนครับ เหลืออีก5วินะจะได้รู้นะครับว่ามันจำเป็นไหมที่เราต้องปลูกผลไม้แพงๆนะ คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเก็บผลไม้เลยนะครับ ก็ผลไม้ปลูก ผลไม้ราคาถูกไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นผลไม้ ที่มันต้องใช้เวลานะครับ น่าจะ 15,000 นี่น่าจะได้ละ5ชั่วโมง นี่ครับเพื่อนๆก็เลือกปลูกผลไม้ที่มัน นานขึ้นมาหน่อยแล้วกัน เพื่อที่จะได้เก็บของกิจกรรมนี้นะครับซึ่งในกิจกรรมเนี่ยโอเคนะครับถ้าใครเดือนที่ไม่ได้มังกร L เนี่ยมันไม่เป็นไรนะคือมันได้ผลไม้ได้ทองนะครับหรือว่าได้เศษของมังกรมา summon นะครับคือมันก็ดีตรงนี้แหละและเวลามันแค่3วันนะครับเกินเป็นโอกาสยากที่สามารถได้นะถ้าเราไม่เติมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือใครที่ไม่ชอบดูโฆษณานะครับผมแนะนำให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมของ Dragon TV เนี่ยคือมังกรโคตรดีนะครับ <coughs> คือมันไม่ได้แค่มังกรนะครับมันได้ผลไม้ด้วยไง ก็คืออย่างอันนี้นะครับ คือของผมเนี่ยดูผ่านไปรอบนึงแล้วนะอันนี้คือเป็นรอบที่เฮ้ยหรือว่าเป็นรอบใหม่อ๋อรอบใหม่นี่ครับอันนี้เป็นรอบใหม่นะ ก็คือดูมังกรเนี่ยมันมีโอกาสได้มังกรไม่ใช่ดู Dragon TV เนี่ยมีโอกาสได้มังกรนะครับอันนี้เป็นเศษนะ แล้วก็ผลไม้เนี่ยคือ100,000 100,000ดูอันที่6ได้อะไร นี่ก็เป็นเศษนะครับแต่ว่าอันที่10เนี่ยเป็นมังกรครับ ซึ่งมีโอกาสได้ผลไม้เนี่ย200,000เนี่ยคือ 85% ส่วนมังกร L ที่มีคนได้กันเนี่ยก็คือ 1% กับ 0.5% ครับซึ่งมังกรที่ เป็นตัวแรตอนนี้เนี่ยก็คือ ไม่ใช่ตัวแร ตัวของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือมังกรตัวนี้ครับ มันดูไม่ได้โอเคดูได้ก็คือตัวนี้ครับคือธาตุมันเนี่ยเก่งไหมคือบอกตรงๆนะครับว่าไม่เก่งแต่ว่ามันเป็นมังกรที่น่าสะสมไงคือมันเท่นะครับ อ่ะมีให้ตัวดูตัวอื่นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอื่นอีกนะครับ อ้าว ตัวนี้เนี่ยเก่งกว่าอีกนะครับเก่งกว่าไอตัวของ L ที่โอกาสได้ 0.5% แต่ว่า มันเป็น Infinity ไงคือมันสามารถได้ตังค์เยอะนั่นเองนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ได้แพงหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับก็มีแค่นี้ แล้วในโคลอสเซียมมีไหมเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ ในโคลอสเซียมนะครับอ๋อมีกิจกรรมเก็บมังกร เฮด ใช่ไหม ผมสู้ได้ไหมไม่ได้นะ คือต้องเป็นมังกรเฮดด้วยนะ คือมีกิจกรรมเก็บมังกรเฮดแล้วก็อันนี้เป็นการเก็บเศษมังกร L ครับ เก็บเศษมังกร L ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้จากกิจกรรมนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ตัวนี้จากกิจกรรมที่แล้วหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็นี่เนี่ยก็เป็นการเก็บเศษมังกรด้วยครับแต่รู้สึกว่าเหมือนในกลุ่มเขาเนี่ยในกลุ่มเกม Dragon City เนี่ยจะไม่อัพดาวมังกรเฮดตัวที่แล้วนะครับ เขาไปเอา เพชรอะไรกันอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกที่จะอัพหรือเปล่านะครับเพราะว่าธาตุมันเป็นธาตุโบราณเนี่ยคือมันยังไงไม่รู้นะครับมันเลือดไม่น่าจะเยอะนะ โอเคประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ปุ่ม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับโอเคอย่างหนึ่งคือใครมี clan แล้วเนี่ยก็แนะนำผมหน่อยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ clan ใครผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ใครที่มี clan เลเวล5อะไรเงี้ยนะครับช่วยแนะนำผมด้วยแล้วกัน ผมอยู่ clan เลเวล4ครับ32 นาที จะได้ โอเคประมาณนี้ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผสมก่อน ติดไปสักหนึ่งที <laughs> โอเคไว้เจอในคลิปใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ